เหรียญตาแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยห้า เพื่อนๆมีเก็บไว้นะครับ ราคา มีเพื่อนๆบอกว่าเป็นล้านนะครับ แต่ต้องมีรายละเอียดต่างๆของเหรียญ อีกมากมายนะครับ มีทั้ง ตามงกุฎตรงยอยักษ์ จึงจะมีราคา บางคนก็มีช่องว่างของตัวอักษรที่กว้างขึ้น แต่รวมๆเราก็เก็บเอาไว้นะครับ อย่างน้อยก็ให้ลูกหลานในอนาคต ได้ศึกษา ได้ดูนะครับ